ไปพี่น้อง รอบสอง ทีมหนึ่งสิไปจอดรถไว้ทางหน้าครับ ทีมปลาสิไปจอดไว้ทางหน้า โอ้ จับดีๆ เด้อ ทางนี้สิไปสามคนครับ เรนโบว์ เซียนหนง โอเค <laughs> ไอ้ผู้เฒ่าไปทางพุ้นซะ ไปเฮาต่อเลย หิน เนี่ย เดี๋ยว ยังไฟหนี โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ย ปลาช่อน ปลาช่อน ฮะ ตัวเป็นโล อยู่ไสตัวเป็นโล มัน น้อง ยังไฟหนี น้อง ยังไฟหนี อุ้ย สองตัวเรียงกันเลยน้อง โอ้ เดี๋ยวเอาปลาค่อ
เอาตัวนั้น
โอ้ย ปลาสูด มันคุ้นอยู่นี่เด้
ไปแล้วแม่
เออ มองหันมันปลาสูด นี่ ปลาค่อครับ ลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ ปลาค่อขึ้นฝั่ง อิหยังน้ออยู่ในถุงยาง สักเบิ่งกันนะ หาเทื่อมันมีปลา มีอีหลีล่ะครับพี่น้อง ลี้ในถุงยาง ถุงพลาสติก ลี้ในถุงพลาสติก สองตัวเลยบาดนี้ ลี้ในถุงพลาสติกครับ สอง นี่ในถุงไหม นี่ในถุงสองตัว โอ้ บ่ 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 ยังไปหนี ยังไปหนี ไปทางหน้า ทางหน้าบ่พุ่น เห็นบ่ ทางไหนล่ะ แปโลพุ่นดิ พอตัวนี้ คู่กันเลยพี่น้อง สองตัวไหม โอ้ เอาละเว้ย โชว์ตัวดู โอ้ มา มา เอาไหม เอาไหม มาไหม มาไหม เออ อีหลีอะ โอ้โห ยังวะ ไหนดูตัวสิ
โอ้ย ตัวน้อยๆ ดอก
เอ๊ะ นั่น โอ้ย เอาอีกแล้ว แม่ง ออกนงเอาอีกแล้ว
ตัวน้อย
<coughs> ไม่ก็เอา เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เบิ่งตัวดีๆ ดู โอ้ ก็บ่น้อยแล้ว แบบนี้ บ่ได้แล้ว ไป เอาในขุดกระตาเลยเฮา ไปบ่สุดนั่นแหล้ว แบตหมดอีกแล้ว ตี 3 กว่า แบตโทรศัพท์หมดอีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายังมาสรุปยอดกันอีกครับ ตอนเช้าแล้วครับพี่น้อง แม่งขี่รถมาหับกัน เป็นไง ฮะ มีปลาบ่ โอ้ย ย่างก็ย่างคักโพด
ทางพุ้นเขาเอาเป็นโตเป็นโลพุ้นน่ะ
ได้ล่ะ
อันนี้โลละโต
โลละโต
ได้บ่ เปิดดู
ปลานิลใหญ่อยู่นี่
ปลานิลใหญ่ติ ปลานาง แม่ง ปลานิลใหญ่ โอ้ ปลานิลใหญ่
ดูเล่นโบบ่ได้ โบจัง
ไปของเล่นโบ แม่ง พุ้น ปาด ปลาขึ้นยามมื้อเช้าติ มันขึ้นอยู่หอมนั่น
ตั้งแต่หม่องหอมมัน ห้องน้ำน้อยเห็นไหม
เอ๊ะ อ้าว คลิปนี้ก็หมานคือกันล่ะครับพี่น้อง สุผู้สุคน หมานสุผู้สุคน อีสานหากินมื้อนี้ อีสานหากินถิ่นบ้านเกิด ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกท่านครับพี่น้องครับ